รอบตัวนี้50แรง50แรงของเราอยู่ที่แรงมากสุดที่ 2,400 รอบ นะครับอยู่ที่ประมาณนี้ ถ้าพี่เร่งเกิน 2,500 3,000 น้ำมันเฉยๆแรงมาตก การใช้งานทั่วไปแล้วอยู่ที่ 2,400 รอบ ด้านนี้คือ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ตัวนี้แรงดันน้ำมันเครื่อง ไม่ใช่วัดน้ำมันเครื่องแรงดันน้ำมันเครื่อง ครับผมจะอยู่ที่ 2-6 แล้วตัวนี้ก็อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น วัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับไม่ใช่วัดตัวอุณหภูมิเครื่อง ครับผมนี่ก็ไฟส่องทำงาน ส่องทำงานก็จะส่องด้านหลังด้านข้าง นี่ก็ไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ ไฟสูงไฟต่ำ
เชิญค่ะ วันนี้เอารถมาส่งพอดีค่ะ
ทีนี้มาถึง เกียร์หลักเกียร์รองเกียร์ด้านหลังก็คือเกียร์หลักของเราจะมี4เกียร์เกียร์รองจะมี low high
เป็นไงโลหาย
low high ครับผมแล้วก็เดินหน้าถอยหลังของผมจะเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง ก็คือที่สามารถเข้าเกียร์4 low high ได้เลยรถไม่ดับ ไม่เหมือนค่ายอื่น
จอดอยู่บ่ รถนิ่งอยู่บ่
ต้องหยุดนิ่งครับเพราะว่ามันเป็น constant shuttle ไม่เหมือน synchro shuttle เหมือนกับค่าย kubota ครับ แล้วก็ถัดมาตัวนึงตัวนี้ก็คือคันเร่งมือ พอเราผลักไปปุ๊บ คันเร่งตัวนี้จะล็อก ใช้ในกรณีเราใช้งานพวก ทางเรียบๆหรือพวกโรตารี่ที่เราอยากได้รอบที่มันคงที่ครับผมอันนี้ส่วนตัวนี้ชุด control ก็จะมีตัวนี้ใบมีด ส่วนตัวนี้ก็free control แบตเตอรี่
ขนาดเสื้อตัวใหม่ทุนเฮาบ่หลายบาดนี้แต่เอาเสือกแผกไปก่อนแต่ก็ย้ายสายมันย้ายสูงเสีย
ดีไม่ดีดูจากการมองตัวนี้ ส่องดู เขียวดีดำชาร์จ
บานเฮ็ดแล้ว
ขาวตาย
ย้ายคุยแล้วก็ปั่น
ขาวตายแมนครับ
จังมันจังตาย จังถูก
มืดเกือบเลย
มีครับผมมี
เขียวเนาะ
ร้านจะขัน
สีเขียวครับผม
เอาเขียวเนาะ
แบตเตอรี่จะเป็น 12 โวลต์
ก็ขันเป็น
100 แอมป์
เรื่อง
100 แอมป์
ใช่ครับผมบางทีแบตมันจะ 12 โวลต์อยู่ สตาร์ทไม่ติดก็มีเพราะว่าแอมป์มันตก
ต้องฝึกมือ
เราต้องชาร์จแบต นะครับ
ก็คนนั้นไปปั่นปั่นแล้วก็เหียต้อง
เขาที่เขาจอดโดนๆบ่แบตมัน
ย้ายใจ
แม่นครับ
ตกที่เขาใช้งานนี่บ่มีตกเนาะ
บ่มีตกครับ ปกติคันรถใส่งานบ่ค่อยมีปัญหาครับรถจอดมีปัญหาครับ ถัดบ้านไหนหนึ่งตัวนี้กระปุกพวงมาลัย power
ไปฝึกปฏิอาศัยผู้ก็มาย้ายใจนะเขามา
น้ำมันมัน
น้ำมันพวงมาลัยถ้าเกิดเราใช้งานไปสักแป๊บแล้วพวงมาลัยมันฝืดมาดูตัวนี้ก่อนเลย
กันใจ
น้ำมัน
เราจะดูได้ง่ายคือหมุนแล้วถอดออกมา มันจะมีก้านบอกให้อยู่ระดับกึ่งกลาง
เฮ็ดให้ใจง่ายขึ้น
ครับผม
ถ้ามันขาดมันสิฝืดบ่ครับ
มันจะผลักหมุนยากนิดนึงเพราะน้ำมันมันขาด ฝั่งข้างหน้าอยู่ด้านซ้ายไอ้ด้านขวาทางข้างหลังอยู่ด้านขวา แล้วก็อยู่ตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ด้านนอก ตรงนี้
อ๋อปลาติดไว้
ใช่ครับ แล้วก็ด้านนี้ สองข้างเหมือนกันหมด แล้วก็จุดอาจจะมีตัวที่ กลางรถก็จะมี3จุด
อ๋อบอกปีไว้เนาะมันเนาะ
ใช่ครับ
เป็นแบบ
อยู่กลางรถอยู่ตรงต่ำตรงนี้ มี2จุดครับพี่ มี6จุดนะครับ ด้านหลัง
ใช่ครับคือแม่มองเห็น
อ๋อ
เท่าไหร่ละ
ออกแล้ว
6แล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีด้านในลูกค้าต้องก้มมานิดนึง
นะ ตัวกัน
เห็นไหมนี่ครับอยู่ข้างใน
มันจะเป็นไฟแดงๆ
มันจะมีฝาแดงๆบอกครับ ข้างในใช่ครับ เพราะตัวนี้เอาไว้ control พวกคันโยกครับผม อ่ะมาถึงสตาร์ทเครื่องให้พี่หน่อย มาถึงการตั้งกระบอกโช้ค บอกว่าตัวกระบอกโช้คหลัง จะมีตัวตั้งก็คือตัวนี้แผ่นเหล็กสองข้างนี้ นี่ครับสองข้างนี้ ถ้าเกิดเราติดขาแล้วอยากให้อุปกรณ์ให้มันแบบ ตามที่เราตั้งไว้ก็คือเราก็คลายน็อตตัวนี้แล้วขยับลงมาพอแป้นตัวนี้ชนกับตัวนี้ผ่านมันจะตกให้ผ่านมันจะอยู่ วิธีการทำงานก็คือเลี้ยงอันนี้คือเราเลี้ยงปกติใช่ไหมครับ auto แล้วพอเราจะใช้ auto เราปุ๊บแล้วก็ค่อยลง จนกว่ามันจะไปชนแผ่นเหล็กมันถึงจะหยุด
นี่
มันก็จะหยุดครับผม ทำให้เราใช้งานง่ายขึ้น แล้วตัวนี้ข้อดีของมันก็คือชุดไฮดรอลิกกับชุดเกียร์มันแยกกันสองส่วน ไฮดรอลิกต่างหากเกียร์ต่างหากมันเลยทำให้อายุการใช้งานของระบบไฮดรอลิกมันยาวขึ้นปกติถ้าทั่วไปจะเปลี่ยนอยู่ที่400ตรงนี้เปลี่ยนเป็น600เปลี่ยนครั้งหนึ่ง auto ค่อยตกเองของมัน ตกเร็วช้าอยู่ที่น้ำหนักตัว พอถึงหยุดก็หยุด แล้วก็ข้อดีอีกตัวหนึ่งคือถ้าเรามีผาน เราสามารถกดจนล้อลอยได้เลย หน้าหลังล้อ แล้วตัวนี้คือถึงไหน ที่พี่ต้องดึงความให้ลงตรงนี้ เดี๋ยวเราทีนี้ปึ๊บ นี่อันนี้ขึ้นลงใช่ไหมขึ้นมามีกล้องลงปึ๊บนะ แต่ห้องอยู่ห้องโซ่หรือปากโลงข้างล่าง จะมีปึ๊บนึง ลอง ผมขอแล้วผมเลยครับหรือว่ามันคือ ตรงนี้ปึ๊บ มันจะเป็นสองล็อก ล็อกธรรมดาทั่วไป ไอ้ control ธรรมดาก็ manual แล้วก็ auto เข้ามา auto อยู่ตรงด้านนี้ นี่ครับ
ใช่ว่าอยู่ไหน
ตรงนี้
สายว่าต้องแบบว่าเอามือเลาะๆเข้าไปหน่อยค่ะ
ครับผม จะมีตัววัดน้ำมันเครื่องที่เป็นสายแค่ตัวน้ำมันเครื่องส่วนน้ำมันคานหน้าน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกจะเป็นหัวน็อต
อ่าโอเค
ทั้งหมด
หัวน็อต
ใช่ครับหัวน็อตแบบ ด้านนี้ นี่ครับด้านนี้ อีกอาจจะเป็นจุดตัวนี้ อันนี้คือตัวเติมน้ำมันเกียร์น้ำมันคานหน้าหรือน้ำมันเกียร์ ครับตัวนี้ ถ่ายน็อตถ่ายก็จะมี3ตัวด้านล่างตัวนี้1ตัวตรงกลาง1ตัวแล้วก็
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปด้วย เอาสว่างสว่างหน่อย
นี่ตัวผ่าน
น่ะ
2 2
F A F A อันนี้เดี๋ยวหนูตัดนะ ลองเช็คดูอะไรไหมคะว่ามีของครบไหมว่ามีอะไรบ้างมีของแถม เปิดดูได้เลยค่ะ